ตรงนี้เป็นการรับประกันมอเตอร์นะคะ มอเตอร์ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ทุกคน ประหยัดไฟทำงานเงียบ แล้ว tcl นะคะ รับประกันให้ถึง สิบสอง ปีเต็มๆแบบนี้เลยทุกคน ดีงามมาก หน้าฝนแล้วค่ะทุกคนค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องอบผ้าแห้งนะคะ แอร์แนะนำรุ่นนี้เลย ไม่ได้อบผ้าได้อย่างเดียวนะ ซักด้วยนะคะ เป็นเครื่องซักผ้าแล้วก็อบผ้าแห้งได้ในเครื่องเดียวกันนะคะ เรียกว่า Wash and dry ทุกคนค่ะ สามารถซักผ้าได้ถึง สิบสอง กิโลกรัมเลย นี่คือรุ่นใหม่นะ เป็น two-tone เป็นสีขาวดำสวยไหมคะ ตัวนี้ของ tcl ลูกค้าค่ะ รุ่นเก่านะคะ จะเป็นสีเทาๆอ่าข้างหลัง เอียงเอียงกล้องไปดูข้างหลังนิดนึง ทุกคนเห็นไหมด้านหลัง เห็นกล้องเห็นไหมคะอ่ะด้านหลังที่เห็นนะคะ เป็นการซักแบบ สิบ กิโลกรัม แล้วก็อบผ้าได้ เจ็ด กิโล แต่สำหรับรุ่นนี้ออกมาใหม่เลย เป็น two-tone ขาวดำแบบนี้ค่ะ ด้านหน้านะคะเป็นสีชานะ แล้วก็เปิดออกมาเพื่อนๆจะเจอ จะเจอคู่มือการใช้งานและใบรับประกันสินค้านะคะ ให้ติดมาแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็ถังซักด้านในนะคะ จุผ้าได้ สิบสอง กิโลกรัม ซัก สิบสอง กิโลนะคะ อบผ้าแห้งได้ แปด กิโลกรัม แห้งไม่งอแดดทุกคน ที่สำคัญนะคะ ออกแบบสำหรับตัวถังมาให้เป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็ถนอมผ้า ถนอมใยผ้า เปิดเครื่องปุ่มขวามือนี้เลยค่ะ เวลาเลือกโหมดการใช้งานนะคะ เขาจะแสดงเวลาอยู่ทางจอ แอล ซี ดี อยู่ตรงนี้เนาะ ซักอุณหภูมิปกตินะคะ ห้าสิบ นาที โดยทั่วๆไปนะคะ ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาที วันไหนซักด่วน บิดมาที่ซักด่วน สิบห้า นาทีเท่านั้นทุกคน ซักผ้าขนสัตว์นะคะ เสื้อเชิ้ตหรือปั่นอย่างเดียวใช้เวลา สิบเอ็ด นาทีเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่จะเลือกปั่นอย่างเดียวหรืออบอย่างเดียวตัวนี้ทำได้นะ กรณีที่เพื่อนๆซักมือนะคะ เป็นผ้าบางชนิดที่แบบเออเราอยากซักมือไม่ได้อยากซักเครื่อง แต่อยากจะอบให้แห้งอย่างเดียวก็มาเลือกโหมดตรงนี้เลย อบแห้งอย่างเดียวได้เลยค่ะ เลือกมาตรงนี้นะคะ เขาจะใช้เวลา สอง ชั่วโมงสำหรับการอบแห้งอย่างเดียวทุกคนดูนะ ตรงนี้คือแห้งสนิทเลยนะ สอง ชั่วโมงนี่คืออารมณ์ไปซักตามร้านเลยเพื่อนๆ ซักอบจบใน หนึ่ง ชั่วโมงมีนะคะ ขั้นตอนแรกตั้งแต่ใส่ผ้าลงไปจนกระทั่งอบแห้ง ใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะหรือว่าจะซักด้วยลมร้อนนะคะ
ในส่วนของมาตรฐานการใส่น้ำยา
ก็จะเหมือนทั่วๆไปเลย มี สาม ช่องให้แบบนี้เลยเพื่อนๆ ปิดง่ายเปิดง่ายค่ะ ตรงนี้เป็นความจุของถังนะคะ ซักได้ สิบสอง กิโลกรัม อบแห้งได้ แปด กิโลกรัม เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวนี้แม้จะใช้ความร้อนนะทุกคน แต่ว่ากินไฟน้อยมากๆ
หารเฉลี่ยต่อเดือนแล้วเนาะอยู่ที่ประมาณ
แปดร้อยสี่สิบสองบาทต่อปีค่ะ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สิบสอง เจ็ด แปด สิบสี่ อ่า ประมาณนั้นเลย เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนทุกคนถูกมาก สวยน่าใช้ค่ะ แอปพูดเลยว่าเป็นเครื่องอบผ้าซักผ้าที่น่าใช้มาก ราคาปุปีมากเลยนะ คือราคาเต็ม สองหมื่นสี่พัน ก็จริงนะคะ แต่กดซื้อที่นี่นะคะ อยู่ที่ประมาณเท่านี้ เท่านี้เท่านั้น เท่านั้นเลยทุกคน รีบกดนะคะ ราคาพิเศษแบบนี้ไม่ได้มีให้บ่อยๆนะ